สวัสดีจ้าพี่น้อง แล้วลูกน้องบีจะไปโรงเรียนจั่งใดเนี่ย ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ ฝนตกยังไม่หยุดเลย แล้วน้องพิมพ์จะไปยังไง ตกยังบ่หยุดเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานศรีสะเกษก็บ่ทันได้มา ฝนก็มาตก ใส่เสื้อแขนยาวเอาบ่ เสื้อกันฝนบ่มี นึ่งข้าว ลุกสวย ลุกสวย ตื่นสวย ตื่นสวยว่าซั่น ตื่นสวย ฟืนน้องบีก็แฮ่งดังยาก มันซุ่มคือใดบุ แสบคอ อันนี้คันเอาหม้อนึ่งวางลงก็ดับโลดเด้พี่น้อง มันซุ่มต้องให้มันลุกๆ ให้มันไหม้หมดก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้า ลุกสวยนึ่งข้าวเป่าไฟ บ่แม่นลุกแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟเด้ ตื่นสวยนึ่งข้าวเป่าไฟมื้อนี้ ตื่นสาย ตื่นสาย ตื่นสวยอีหลีเด้พี่น้อง บ่ได้ว่าเว้าเล่นเด้มื้อนี้ ตี 5 กว่าน่ะตื่น ตี 5:20 แจ้งโพโลแล้ว ตี 5:20 แต่น้องบีถ่ายอยู่นี่ แต่น้องบีนั่งดังไฟนี่เกือบครึ่งชั่วโมง น่าจะ 6 โมงแล้วมั้งทรง ไฟมันติดยาก ตะกี้ต่ออยู่ บอกแกจะลุกนึ่งให้ กะดังไฟให้ แต่บ่ทันได้มีควายเนาะพี่น้องเนาะ พ่อลาวนอนในบ้าน แต่กี้บ่ทันได้มีอันนาเด้ โอ้ย บ่ทันได้มีอันเฮือนอยู่นาเด้ พ่อลาวนอนในบ้าน ยามมื้อเช้าลาวแฮ่งเอาควายออกไปนำละ แต่กี้เอาไว้นี่เนาะ เอาควายไว้นี่ ลาวสิลุกค้างให้ตั้งแต่ตี 4 เทิงค้างเทิงส่ายพร้อมเด้พ่อ เฮ็ดแล้วหมด แล้วตื่นมาแล้วตี 4 ค้างหม้อข้าวสุก ลาวก็เอาควายออก ตื่นมาบ่เห็นลาวดอก พ่อไปแล้วกับควายลาวเอาไปนาพุ้น สวยๆ แล้วแฮ่งเข้ามา แต่บ่ทันได้มีเฮือนอยู่นา มาเว้าเรื่องราวแต่กี้สู่ฟังเนาะ เว้าเรื่องราวพ่อให้ฟังแต่กี้ แต่น้องบีเป็นเด็กน้อยคือกัน เอ้ย สำบายคัก ส่ำน้องพิมพ์นี่ล่ะ ส่ำน้องพิมพ์น้องไม้ก็ยังเรียนอยู่แม่นบ่ล่ะ ลุกขึ้นมาตอนน้องบีส่ำน้องไม้ แกยังบ่ได้มีควาย นี่เพิ่งจะมามีควายหว่างน้องพิมพ์ ให้มันลุกคักๆ ซะก่อนหั้นเด้ ให้สิค้างหม้อนึ่ง โอ้ย คือมาตกจั่งซี้ พ่อลาวนี่เข้ามา ลาวสิแนม สิแนมเบิ่งจนเนียบนะ เนียบทุกหม่อง เห็นบ่อยู่นา ลาวสิจัดของลาว แม้กระทั่งเศษใบไม้เศษหนึ่งลาวก็ต้องกวาด เพราะลาวเป็นคนเนียบจักหน่อย เห็นว่าลาวซั่น ลาวมักสะอาดคือหยังนี่เด้ นี่น้องบีบ่ทันได้เมี้ยนขึ้น เห็นบ่ เศษไม้มันตกไป ลาวมา ลาวมาโยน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 ขึ้นไว้ ลาวว่ามันเกะกะ มันเกะกะ ฮกตาลาวนะ <laughs> เดี๋ยวลาวสิมาเห็น อยู่นาลาว ลาวเอาแบบเนียบเลยนั่นแหล้ว ลาวสามเข้าตั๊วพี่น้อง น้องบีแฮ่งบ่ได้ออกไป สามเข้ากับแม่มื้อวาน มื้อนี้ก็สิแล้วบ่ ลุกยาก ซุ่มซุ่ม ค้างไว้ ตกแต่ยามมื้อแลงก็พอแล้วเด้อ ไปส่งยาก เสียงฝน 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 น้ำมันหน่อย พู้นน่ะ ยังมืดอยู่พู้น ง่าบักหุ่งมันปลิวมา ยังมืดอึกคือมาอยู่พี่น้อง ตกแต่มื้อคืน แล้วเฮาสิไปจั่งใด ผ้ากันฝนก็บ่มี ขอมหัว เสื้อแขนยาวขอมหัว ใส่หมวกนะ นี่ รินเด้นี่ เห็นบ่ ท้องฟ้ายังมืดอื้อคืออยู่ บ่ได้ว่ามืดสนิทอันนั้นเด้ มืดฝน ฝนรินปรอยๆ ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เนาะพี่น้องที่ติดตาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวได้แนวกินแซ่บๆ ก่อน สิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้เฮาบ่ค่อยอันนี้ปานใด คันไผได้ติดตามน้องบีทาง ที่ว่าทักเล่นนำคือจั่งพี่ ที่เพิ่นอยู่อีกผู้หนึ่งน่ะ เพิ่นก็จะฮู้ คันถ้าเฮาถ่ายลงก็สิว่าเฮาสร้างภาพสร้างคอนเทนต์ เดี๋ยวให้มีแนวกินแซ่บๆ ก่อน เดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งดอก ตอนนี้ก็ทนเบิ่งไปซะก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา บรรยากาศ แมงบ่ง ขาแมงบ่ง หลายคัก หลายหลาย ไป น้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง มั่งเลย กำจัดแมงบ่ง แมงบ่งขน มันมาแต่ไส จนน้องบีได้รื้อที่นอนใหม่น่ะมื้อวาน บ่แม่นซื้อที่นอนเด้ รื้อที่นอนซัก มันหลายโพด ไปก่อน สวัสดีจ้า